เตรียมข้อมูลในการประชุมอย่างไรให้เข้าใจง่าย VARK Model คือคำตอบ VARK Model ก็คือ Learning Style การเรียนรู้ของแต่ละคน ซึ่งคิดค้นโดยคุณเฟลมิงและมิล คุณเฟลมิงและมิลเนี่ยได้แบ่งสไตล์การเรียนรู้ตามความชอบแล้วก็ความถนัด ซึ่งแบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ กลุ่มด้วยกัน การตั้งชื่อเนี่ยก็จะแบ่งตามกลุ่มดังนี้ค่ะ หนึ่ง Visual ก็คือคนที่ชอบการเรียนรู้ผ่านการมองเห็น สอง Auditory คนที่ชอบการเรียนรู้ผ่านการฟัง สาม Read หรือ Write คนที่ชอบการเรียนรู้ผ่านการอ่านและการเขียน สี่ Kinesthetic คนที่ชอบการเรียนรู้ผ่านการลงมือทำหรือการสัมผัสในการประชุมนะคะ หากเราทราบว่าผู้เข้าร่วมประชุมแต่ละคนเนี่ยมีลักษณะการเรียนรู้แบบใด ไม่ว่าเราจะให้ข้อมูลเขาไปมากแค่ไหน เขาก็จะสามารถเรียนรู้ได้เร็วขึ้นค่ะ การที่เรานะคะสามารถที่จะทำข้อมูลอย่างเช่น มีรูปภาพประกอบ มีคลิปวิดีโอ หรือมีเอกสารให้เขาอ่าน ซึ่งตรงกับการเรียนรู้ของเขาก็จะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการประชุม เพียงเท่านี้การประชุมของเราก็จะง่ายสำหรับทุกคนค่ะ